ฮัลโหลฮัลโหลทุกคน Zombie Universe อี พี ที่ ยี่สิบสอง มาแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้รู้ความลับของไอทีวีแมนจอมทรยศเนี่ย เรามาดูกันว่ามันจะมีข้อแก้ตัวยังไง ไปดู แกมันคนทรยศ ไหนดูซิว่าแก แกจะแก้ตัวยังไง ทีวีแมน อุ้ยระวังด้วยมันมี เอ่อ ระเบิด ระเบิดแม่เหล็ก โอ้ ขาดแบบสาม ขาดสามโดนทุกคน ลูกเมียน้อยของจักรวาลนี้ เป็นไอ้นี่เหรอ เป็นเผ่า <laughs> จีหล่อ ไป เดินไป เดินไปไอทีวีแมนทรยศ เกือบไปแล้วพี่เทเกือบไปแล้วนะ อ๋อนี่ไงฉากที่เราเห็น พวกเขาทั้งสองติด ติดแม่เหล็กอยู่ โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นใหญ่ใจเย็น ใจเย็นโอ้โหแล้วไม่ได้อธิบายกันก่อนไงว่าเราพวกเดียวกันแล้วโอ้เช็ด โอ้ยใจเย็นใจเย็นก่อนโอ้ยตายตายแล้วจีหล่อมันจะสู้ยังไงอ๋อจีหล่อสู้ได้สิมีพลัง เอ็กซ์ สิบแปด เออเออ ตุ้ยท้องให้มัน <laughs> พี่ใหญ่ฟังก่อน โอเคสุดท้ายพี่สามก็ เรามาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะในฉากแรกเลยเนี่ยเราจะได้เห็นไอทีวีแมนจอมทรยศนะมันคามุยเหล่า Alliance จะเรียกว่า Skibidi Toilet เป็น Alliance ได้แล้วหรือยังนะเอาเป็นว่าเป็น Skibidi Toilet พันธมิตรแล้วกันแล้วก็พี่โป้งเหน่งมาด้วยนะซึ่งสถานที่ที่เขาคามุยมาเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่แบบ เอาไว้จองจำพี่ใหญ่กับพี่สามนะมันเป็นสนามกับระเบิดแม่เหล็กประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าเดินเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ย มันก็จะมีกับดักทำงานขึ้นมาทำให้คนที่ไปเหยียบกับดักนั้น ตุยแบบอนาถอู้ดู ดู ดู ดูความคม ดูความคมนั่น Clockman กลายกลายเป็นสามท่อนเลย Triple Clockman ที่ป๋ากำลังจะบอกอะป๋าคิดว่านะ ลูกเมียน้อย ลูกเมียน้อยของจักรวาลเนี่ย ไม่ใช่อ่า Speakerman อีกต่อไปแล้ว น่าจะเป็นเผ่า Drillman กับเผ่า Clockman นะที่กลายมาเป็นลูกเมียน้อยแทน เพราะดูจาก Speakerman แล้วเนี่ย Speakerman อาวุธโคตรโหด แล้วก็บทบาทนี่คือโคตรตัวโกงโคตรตัวร้ายนะ ไม่มีทางที่จะเป็นลูกเมียน้อยได้ <laughs> ลูกเมียน้อยก็เลยต้องมากลายเป็น Clockman กับ Drillman แทน อ่ะ แล้วจากต่อมานี่โอ้โหจีหล่อแกบุกเข้าไปในกับดักแบบบอยันบอยัน บอยัน เป็นไง คอยบอกกลัวเจ้าดอก บอยันดอก ไอ คือโอ้โหนี่เกือบโดนนะ รับได้ทัน แล้วก็มีไม้จิ้มฟันกระเด็นมาฉากนี้ป๋าฮามาก ไม้จิ้มฟันกระเด็นมาปิ้ว <laughs> มีมีขยับหน้านิดหน่อย <laughs> ไอทีวีแมนนี่ก็แทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองแล้วว่าโอ้มันผ่านไปได้ยังไงวะ จนพี่โป้งเหน่งบอกเดินไป แกเดินไป อย่ามาทำไขสือ เดินไปนำไปเลยว่ามีอะไรรอพวกเราอยู่ ตรงนี้เราจะได้เห็นยูทูบเบอร์คนไทยด้วยนะครับ นี่อ่าเขาดังมาจากอะไรนะ ดังมาจาก ปลาหมึกเหรอ ปลาปลาหมึกยักษ์อะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมเออเออเออมันมีช่วงหนึ่งที่ป๋าทำ short จะมีวลีนี้นะ พิมพ์กันบ่อยมากปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจอะไรสักอย่าง <laughs> เออตลกดี โอ้ตรงนี้นี่ จีหล่อนี่ช่วยพี่เท่เอาไว้นะไม่งั้น ตุยร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ยพี่เท่คือพี่เท่จักรวาลนี้ไม่เก่งแถมยังซุ่มซ่ามอีกนะ ปัดโถเอ้ยต้องให้คนอื่นช่วยตลอด พี่เท่นี่ใส่พระอะไร พูดถึงว่าแกรอดชีวิตมาได้โคตรบ่อยเหมือนกันนะ แกใส่พระอะไร ในฉากต่อมานี่เราจะได้เห็น พี่ใหญ่กับพี่สามนะครับ ที่โดนพลังของแม่เหล็กตรึงเอาไว้อยู่ ในส่วนของตรงกลางนั้นนี่เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่ามันคืออะไรนะ ปุ่มสีแดงนี้เอาไว้เอ่อหยุดพลังของแม่เหล็กนะครับ และพี่รอง เอ้ย แล้วพี่ใหญ่กับพี่สามก็ตื่นขึ้นมา เอ๊ะตรงกลางนั้นมันเหมือนกันดั้มเลยว่ะทุกคน เนี่ย ตรงกลางเนี่ยมันคืออะไร มันเหมือนจะเป็น jetpack นะ มีปีกด้วย เหมือนเป็นชิ้นส่วน jetpack ของหุ่นยนต์กันดั้มเลยนะทุกคน เออเนี่ยมีจรวดด้วย โอ้ อะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้ไม่เคยเห็นในจักรวาลหลักเลย อืม ไม่ไม่น่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักนะ แล้วอยู่ๆพี่ใหญ่ก็พูด เออ ไอตัวน่าเกลียด พี่ใหญ่กับพี่สามเขายังไม่รู้ไงว่า Skibidi Toilet กับ Alliance จับมือกันแล้ว แสดงว่าเขาหลับไปก่อนหน้าที่จะเกิดไวรัสเกิดขึ้นอีกนะ เพราะฉะนั้นไอ้แม่เหล็กเนี่ยมันไม่ใช่ฝีมือของซอมบี้นะครับ มันเป็นฝีมือของ เอ่อ น่าจะเป็น ไม่รู้ดิ ฝั่ง Skibidi Toilet หรือว่าฝั่ง ที วี Man นะ อืม เพราะถ้าเป็นของฝั่ง Skibidi Toilet ทำไม Skibidi Toilet พี่โป้งเหน่งถึงไม่รู้ล่ะว่าข้างในมีอะไรเกิดขึ้น เป็น ที วี Man เองที่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แล้ว ที วี Man จะมาจับกลุ่มพี่สามทำไม อันนี้งงและเราต้องไปหาคำตอบกันนะอ่ะย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึงคือโอ้โห พี่ใหญ่มันมันโมโหมากนะที่แบบ โอ้ยโดนโดนแม่เหล็กจับมานาน สุดท้ายก็สู้กันกับจีเหลี่ยมนะครับ ขนาดพี่เทบอกเฮ้ยไม่ใจเย็น ใจเย็นก่อน พี่ใหญ่ไม่ฟังนะ พี่ใหญ่มันโกรธมาก รวมทั้งพี่สามด้วย ยิ่งเห็นคู่อริเก่าอย่างจีเหลี่ยมเนี่ย ซึ่งในจักรวาลนี้คือจีหล่อก็ ยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่นะ จีหล่อก็ไม่ไม่ไม่ได้ต่อสู้จริงจังนะ คือพยายามป้องกันตัวเองเห็นไหมดูดิ ไม่ได้ต่อสู้จริงจังเท่าไหร่ เพราะว่าจริงๆจีจีเหลี่ยมในร่างของ เอ็กซ์ สิบแปด เนี่ยสองต่อหนึ่งก็สู้ได้นะ ดูดิ ต่อยปัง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 ไป นี่ ตรงนี้ที่ทำให้ พี่ใหญ่กับพี่สามเข้าใจได้เนี่ย คือมันมีหินแหลมๆจะตกลงมาใส่พี่สามนะ แล้วจีเหลี่ยมก็เข้ามาช่วยได้ทัน พี่สามก็เลยบอกพี่ใหญ่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ฟังมันก่อน ฟังมันพูดก่อน อาจจะมีอะไรเกิดขึ้น พี่สามก็เลยถามว่าอะไรนี่มันเกิดอะไรขึ้นฮะ ที วี Man ก็ได้อธิบายไปนะครับว่าฝั่ง Skibidi Toilet แล้วก็ฝั่ง Alliance เนี่ยร่วมมือกันที่จะต่อสู้กับปีศาจตัวร้ายตัวจริงของจักรวาลนี้นะ แล้วพี่สามนี่พอเห็น ที วี Man ก็เตะเออโอ้โห เตะเตะเป็นลูกบอลเลยโอ้โหแล้วนี่แล้ว ที วี Man ก็เลยพอพูดว่าเดี๋ยวต่อไปนายจะเข้าใจเองประมาณนี้นะ เหมือนเขาต้องทำอ่ะเหมือนเขาจำเป็นต้องทำซึ่งตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะยืนยันได้แล้วว่าคนที่จับพี่ใหญ่กับพี่สามาตรึงแม่เหล็กเนี่ยน่าจะเป็นเผ่า ที วี Man นะครับแล้วก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการ Reaction Skibidi Toilet Zombie Universe อี พี ที่ ยี่สิบสอง และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ